ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ในขณะที่สถานการณ์ของรัฐบาลเองก็กำลังเจอปัญหาใหญ่จากเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งพัวพันกับนักการเมืองพัวพันกับสสพัวพันกับเรื่องของเงินเทาเงินดำที่มาใช้ในการเลือกตั้งแต่ปัญหาต้นตอจริงๆคือเรื่องของเขมรก็ยังคงไม่จบ ฮุนเซนปากดีอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าจะไม่ลดตัวไม่ลดศักดิ์ศรีมาขอเปิดด่านรวมไปถึงให้ไทยปิดด่านไปเลยจะ100 ปี500 ปีก็ไม่แคร์ แต่ในขณะเดียวกันคนไทยก็มีคำถามตัวโตๆว่าแล้วรัฐบาลไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาอย่างไรถอยกรูดกรูดอย่างนั้นใช่หรือไม่เพราะนั้นวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องทั้งหมดนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้นฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ วันนี้ขอแบบจัดหนักให้ฮุนเซนซะหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
คนไทยหมั่นไส้ฮุนเซนมากเลยท่าน
ครับ
ตกลงเอางี้ก่อนในสายตาของท่านพลเอกรังสี ฮุนเซนณขณะนี้ใกล้บ้าหรือยังถามจริงๆ
ก็คือแบบนี้ ฮุนเซนเนี่ย มันแสดงออกอาการหลายๆอย่างในเรื่องด่าน คือตอนนี้หัวใจของมันอ่ะมันไปโฟกัสอยู่ที่ด่าน เป็นเพราะว่าด่านเนี่ยคือจุดตายของฮุนเซน นะเราย้อนหลังกลับไปดูไอ้คลิปที่มันแบล็กเมลอดีตผู้นำเรา
ฮะ
มันพูดถึงเปิดด่านเนี่ย
ครับ
3 ครั้ง แล้วพอ มันมีเรื่องกันที่ปะทะอ่ะแล้วเราปิดด่านมันก็พูดเลยบอกว่าปิดด่านไป100 ปีเลย แล้วล่าสุดมันก็มาพูดอีกว่าให้ปิดด่านไป500 ปีเลย คือคุณต้นเข้าใจไหมว่าถ้าคนเนี่ยมันไม่คิดไอ้เรื่องด่านมันไม่พูดแบบนี้หรอก แต่ว่า มันพูดเนี่ยมันได้2 อันคือหนึ่งอ่ะ มันยั่วโทสะเรา แต่ที่สำคัญคือมันต้องการให้คนกัมพูชาเห็นว่า ประเทศมันหรือผู้นำมันเนี่ยไม่ได้กระทบกับการปิดด่านของประเทศไทย
เอาแต่นั่นมันคือฮุนเซนใช่ไหมไอ้ที่ตอนนี้ตอดนิดตอดหน่อยไอ้ที่กวนซ้ายกวนขวา
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
จิตใต้สำนึกมันเนี่ย
คือด่านนะ
ด่านอย่างเดียว
เอาว่ามันคิดถึงด่านมากกว่าคุณลานีกัน
เขาไม่เคยคิดถึงฮุนลานีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าเขาคิดถึงแต่
อ้าวก็ไม่เขาอยู่ด้วยกันไงใช่ไหม
มาลีโสเจียตาอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละก็เขาคิดถึงด่านนะมากกว่าคนอื่นทั้งหมดตอนนี้ในชีวิตเขาตอนนี้เพราะมันคือชีวิตเขา
คือด่านเนี่ยที่เราพูดกันว่าเปิดด่านปิดด่านเปิดด่านปิดด่านเนี่ย
ครับ
มันหมายความถึงเส้นเงินที่จะไปหล่อเลี้ยงไอ้พวกตระกูลฮุนทั้งหลายถูกไหมฮะ
ครับ เอานี้ ผมจะยกรายได้ทั้งหมดของฮุนเซน GDP ฮุนเซนเนี่ยกัมพูชาเนี่ย1 ล้านล้านบาท มันเป็นเงินที่มาจากสแกมเมอร์เนี่ย600,000 ล้านบาท
60%
มาจากท่องเที่ยวส่งออกกับรายได้อย่างอื่นทางบ้านภาษีอะไรอีก400,000 ล้านบาท
อืม
วันนี้พอเราปิดด่านปุ๊บอะไรเกิดขึ้นหนึ่ง ไม่มีนักพนันเข้าไป
ฮะ
แล้วแถมบางจุดเราตัดไฟตัดเน็ตซึ่งอาจจะตัดยังไม่หมดอ่ะ
ครับ
สามเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้เนี่ยภาคบริการพัง
อืม
ทั้ง โรงแรมผับบาร์คาราโอเกะสนามบินมันก็เหมือนสนามบินร้างตอนนี้นะครับภาคเกษตรมันจากเราปิดด่านข้าวมันมันสำปะหลังมันมะม่วงมันเสร็จเหมือนกัน
ฮะ
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อวัตถุดิบเข้าไปลำบากนะครับ ก็ทำให้โรงงานเนี่ยปิดตัว
ครับ
แล้วก็ลดชั่วโมงทำงานมันเลยเกิดมีการประท้วงของแรงงาน
ฮะ
นะครับ เงินเฟ้อพุ่งขึ้นสูงแม้ว่ามันจะเอาอ้อมไปที่ลาวแต่การขนส่งก็ลำบากเพราะถนนทางไม่ดีแล้วค่าขนส่งก็เพิ่มขึ้นเพราะนั้นของก็แพงขึ้น
อืม
นะครับ ค่าเงินเรียวตอนนี้ตกต่ำสุดขีด
ครับ
แถมไม่หนำซ้ำไอ้ถุงเงินของมันน่ะสแกมเมอร์ของไอ้เฉินจื่อที่เป็นของเงินของไอ้ฮุนเซนด้วยเนี่ยไอ้490,000 ล้าน
ฮะ
ก็ถูกยึด
อ่า
นะครับวันนี้ มันโดนที่สหราชอาณาจักรก็ถูกยึดเงินเกาหลีใต้ก็ยึดเงินมันเพราะว่าเส้นเงินถึงไหนเขายึดหมด แล้วคิดดูเลยว่าการปิดด่านเรากระทบกับมันเยอะไหมคุณต้น
อ่าก็เยอะ
สุดยอดนะ
ฮะ
มันกระทบทั้งไอ้เงิน ในวงเงิน600,000 ล้านเพราะไอ้สแกมเมอร์ทำงานไม่ลำบากขึ้นไม่มีคนไปเล่นบ่อนการพนันไอ้ที่เงินอบายมุข
ฮะ ฮะ อ่า
ไอ้เงินในระบบของมันน่ะนะจากการปิดด่านนักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้
ครับ
วัตถุดิบเข้าไปป้อนอุตสาหกรรมลำบากนะสินค้าเกษตรขายไม่ได้ ภาคบริการพังหมดโรงแรมอะไรเพราะเราปิดด่านเอาคุณต้นว่าแล้วมันจะไม่ฝันถึงด่านมากไอ้ฮุนลานีได้ไง
อืม เอาแต่ตอนเนี้ยนะปิดมาแค่ 3-4 เดือน
ครับ
ยังขนาดนี้แต่ปากยังแจ๋วไงปิดไปเลย500 ปี เราควรจะปิดสักกี่ปีดี
ก็นี่ครับ ผมว่าต้องปิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะล้มละลายหรือมันโดนรัฐประหาร
แต่อย่างนี้ครับ อันนี้ผมจะถามแล้วนะท่านรังสี
ครับ
ถ้าฟังแบบนี้
ครับ
ฮุนเนี่ยทั้งฮุนพ่อฮุนลูกรวมไปถึงทั้งตระกูลเนี่ย
ครับ
กำลังตกที่นั่งลำบาก
ครับ
ประเทศไทยเหมือนจะมีภาษีดีกว่าบีบซ้ายบีบขวาก็ได้ในความหมายเราเอาแล้วทำไมอ่ะเดี๋ยวก็จะคืนไอ้18
ครับ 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 ครับ
ทหาร18เฉลยแล้ว
ครับ
อะไรอ่ะทำไมเราไม่บีบต่อให้มันเอาให้ตายอ่ะ
อ้าวก็ ที่ ผมบอกอ่ะ มันก็มีข่าวมาแล้วว่าเรามีนักการเมืองที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์เรามีข้าราชการที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์เรามีนักธุรกิจที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์ เพราะคุณต้นเข้าใจนะว่าไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยเร็วง่าย แล้วก็ก้อนใหญ่ มันเป็นสิ่งที่ยั่วใจอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นน่ะไอ้ฮุนเซนมันถึงกล้ากับเรานี่ไงเพราะว่ามันซื้อเราไว้เยอะแล้วและผมเชื่อว่าไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยเข้ามายุ่งกับการเลือกตั้งทั้งท้องถิ่นกับระดับชาติตั้งปี66แล้ว
เอางี้แปลว่าที่บางทีเราหัวเราะเยาะหรือว่าเรายุไปบอกเฮ้ยฮุนเซนไม่ต้องขู่
ครับ ครับ ครับ
บอกมาเลยที่มันบอกว่าไม่เปิดด่านนะเดี๋ยวจะแฉนะว่าใครอยู่เบื้องหลังบ่อนใครอยู่เบื้องหลังสแกมเมอร์
ครับ ครับ ครับ
มีจริง
มีจริงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมจะบอกให้ไอ้คลิปที่แบล็กเมลเนี่ยไอ้ผู้นำเราคราวที่แล้วเนี่ย
แพทองธารนะ
ผมเชื่อว่ามันเตือนไอ้พวกทั้งหมดที่รับเงินมัน ว่า ถ้ามึงเบี้ยวกูกูจะแฉมึง
คือทุกลมหายใจในคลิปนั้นน่ะถ้าเราฟังอย่างที่ท่านว่าคือต้องเปิดด่าน
ครับ ครับ
ต้องเปิดด่านเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเขมรจะเปิดตามภายใน5ชั่วโมง
ครับ ถูก
แต่เนื้อหาใจความจริงๆคือขู่ว่าพวกมึงอย่ามาหือกับกูนะ
ใช่ภาพทั้งหมดเนี่ยคือ กูเนี่ยกล้าที่จะเล่นกับมึงแล้วกูโยนเงินไปไอ้โยนไอ้หลักฐานสแกมเมอร์ไปมึงจบ
เอาแล้วทำไมผ่านมาแล้ว 3-4 เดือนอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ครับ
ฮุนเซนทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเข้าตาจนอย่างนี้ทำไมไม่โยนออกมาเลยว่านายคนนี้เกี่ยวกับสแกมเมอร์นายคนนี้ก็เกี่ยวกับสแกมเมอร์นายคนนี้ก็เกี่ยวกับสแกมเมอร์ให้มันตายไปให้หมดเลย
ผมมองแล้วคือมันยังต่อรองกันอยู่แล้วมันก็ยังมีโอกาสนะคุณต้นอย่าลืมนะเพราะการเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะ
โอ้ เอาเต็มที่4 เดือนอะ
เกิดอะไรฮุนเซนเนี่ยมันใช้ชุดเก่าอ่ะ แล้วก็เพิ่มเงินลงไปอีก อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
คือความหมายของท่านคือเอาละณขณะนี้ ไอ้รัฐบาลชุดเก่าที่ว่ากันว่ามีสายสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ยพ้นไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ยังเดิมพันได้ว่าเฮ้ยถ้ารอบนี้เอาเงินดำเข้ามาอีกเยอะๆซื้อเสียงหนักๆ
ครับครับ ครับ
เผื่อจะได้ไอ้ชุดที่มีสัมพันธ์กัน
ครับ
จะได้เดินหน้ากันต่ออย่างนั้นเหรอ
ก็คือคุณต้นต้องเข้าใจว่าไอ้นักการเมืองที่มันรับเนี่ย มันก็อยู่ในแวดวงการเมือง แล้วมันก็มี พวกพ้องบริวารถูกไหมครับ เพราะนั้นที่มันลองเราเมื่อปี66เนี่ยแล้วขนาดมันมายังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ฮะ
ไอ้ฮุนเซนมันยังมีฤทธิ์เราขนาดนี้เห็นไหมมันทำอะไรเหนือเราตลอด มันสามารถบอกได้เลยว่าเมืองไทยจะมีนายกใหม่ภายใน3 เดือน อ่ะมัน
รู้ด้วยว่าใคร
ก็นี่ไงก็ผมถึงบอกว่ามันโยงใยกันหมดเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าคนอย่างฮุนเซนนะมันปรับแผนตลอดเวลา แล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยประเทศนี้จุดอ่อนมันเว้ยกองทัพกูสู้มันไม่ได้เว้ยเศรษฐกิจกูสู้ไม่ได้เว้ยไอ้แต่กูสามารถ control นักการเมืองมันได้วะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แทงให้มันเสี้ยมให้มันแตกกันให้ได้
ไม่ใช่เสี้ยมแตกโยนเงินออกมาให้ซื้อเสียงไงเพราะคุณเซนมันก็รู้ว่าประเทศเราซื้อเสียงได้คุณต้น เราต้องยอมรับไงว่าการซื้อเสียงในเมืองไทยเนี่ยหัวหนึ่ง30 ล้าน50 ล้านเนี่ยโอกาสคุณได้สูง
ท่านแต่ตรงนี้นะผมไม่ได้ขัดแย้งอะไรเลยนะแต่ณขณะนี้เราก็เห็นแล้วว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเอาดูจากประวัติที่ผ่านมาเลยตั้งแต่สมัยคุณพ่อแกเลยก็ไม่ได้มีประวัติเกี่ยวข้องอะไรกับแก๊งพวกนี้เลยนะฮุนเซนคิดว่าจะขู่คนนี้ได้เหรอ
ครับ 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 อ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงว่า รอบตัวรัฐบาลเนี่ยมีใครเป็นสแกมเมอร์บ้าง ก็วันนี้เราได้ยินแต่ว่าข่าว
อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่ามันมีมูล นั้นนายกไม่อึกอักอึกอักแบบนี้อ่ะ
เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา
ครับ
อัจฉริยะเลืองรัตนพงศ์
ครับ
ประกาศดังลั่นเลยในรายการ
ครับ
บอกว่าไอ้อดีตนายกเนี่ยนะ
ครับ
รู้เห็นเป็นใจไม่รู้แต่รอบตัวเนี่ยรู้เห็นเป็นใจเลยสองคนผัวเมียคนหนึ่งชื่อเกี่ยวกับอากาศอีกคนชื่อสัตว์
ครับ
เขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ต้องวิ่งผ่านสองคนนี้ถึงจะรอดนี่ใช่ไหมที่บอกคนรอบตัวแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ถูกก็เอานี่คุณต้นถ้าคุณต้นเป็นผู้บริหารสูงสุดเป็น CEO เนี่ย แต่รอบข้างคุณต้นน่ะ มันเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบริษัทคุณเจ๊งได้นะ เพราะมันเอาข้อมูลไปบอกหมดอ่ะ
คือถึงแม้ว่า CEO จะไม่ได้ยุ่งเลย CEO ก็ทำงานไปไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถูก ใช่ ก็เพราะมันเอาความลับไปบอกหมดไง
แล้วพอถึงเวลาในฐานะเราเป็นนาย
ใช่
เรามอบหมายลูกน้องไปก็ถามเฮ้ยเป็นไงเรื่องนี้มันแกล้งโกหกกลับมาว่าอ๋อจัดการแล้วครับนู่นนี่
ถูก โกหกไม่ว่าด้วยมันให้ข้อมูลผิดๆกับเราอ่ะ คุณต้นต้องเข้าใจนะคนที่ยิ่งอยู่ที่สูงเนี่ยนะ ยิ่งเปล่าเปลี่ยวนะเพราะคนมันเข้าไม่ถึงไงมันก็มีแค่คนใกล้ตัวที่เข้าถึง นะครับอยู่ดีคุณต้นจะเดินไปหานายกง่ายๆอ่ะ
แล้ว เข้าใจ
มันต้องไอ้คนรอบตัวนี่แหละ
ถูกแล้วหลายครั้งก็พังเพราะคนรอบตัวทั้งนั้นเลย
ถูก ก็นี่แหละก็ผมนึกบอกไอ้ฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่ารอบหน้าเนี่ยมันทุ่มสุดตัว
อันนี้ขออนุญาตนะ
อ่า
ไม่ใช่ขำนะแต่มันสมเพชกับประเทศมากประเทศไทยเราเนี่ยนะ
อ่า
เราบอกว่าโคตรเกลียดเลยไอ้นักการเมืองซื้อเสียงมึงเนี่ยนะไปโกงสัมปทาน
อ่า ครับ
ไอ้นั่นมาโกงสัมปทานไอ้นี่มาแล้วมึงก็เอาเงินที่โกงเนี่ยมาซื้อเสียงตอนนี้คือเขมรมาซื้อเสียงในประเทศไทยแล้วเหรอ
เอาแน่นอน คุณต้นดูเนี่ยว่าตั้งแต่ที่มันมีเรื่องกับเราเนี่ยเราเดินตามหลังมาตลอด เดี๋ยวมันลุกล้ำมาตรงนี้มาทหารมายิงเราแล้วมันก็โยนเข้าโต๊ะเจรจาพอเจรจาเสร็จมันก็ละเมิดละเมิดเสร็จมันก็ทำอีก แล้วไอ้ทางเราก็จะเอาเจรจาอย่างเดียวกอด MOU 4344นั่นอึก แล้วแถมไม่หนำซ้ำเอาเราปิดด่านมันใกล้จะตายแล้วก็ไปเซ็นปฏิญญากับมันอีก ก็นี่ไง
จู่ๆก็ไปคือไอเนี่ยที่ผมคาใจมากนะท่านพลเอกรังสีท่านเป็นทหารมาก่อนท่านรู้ยุทธวิธีมาก่อนเอานายกอนุทินหรือนายกแพทองธารเขาไม่ใช่ทหารแล้วหน่วยงานที่เป็นทหารทั้งหมดไม่รู้เหรอว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยเฉลยมันไปวันที่12นี้นะมันจะต้องกวนเราอีกมากมายขออภัยวัยรุ่นเขาเรียกกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหรอทำไมถึงยอมอ่ะ
ครับ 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 ก็ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย ด้วยระบบการปกครองเราเนี่ยการเมืองมันปกครองทหารนะคุณต้น เพราะนายกเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะ
ถูก
ผมถึงเคยพูดมาตลอดไงว่าถ้ามันเอาไม่อยู่จริงให้ผบ.ทบ.ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ
แต่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกนะถ้าเกิดมันพูดแล้วไม่ทำนะมันไม่ยอมนะเดี๋ยวลบกับมันใหม่เลย
เอาก็ว่ากันไปก็คนไทยเชื่อเปล่าอ่ะเพราะมันก็อยู่ที่คนพูดเลยนะว่าพูดแล้วคนฟังเขามั่นใจคนพูดหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผมโอ้โหคำถามมีเยอะแยะมากมายอาจจะ
ครับ
ไล่เลียงแล้วนะ
ครับ
เชื่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ณขณะนี้พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ขาหนึ่งก็มาเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ
ครับ
เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องการเมืองถูกไหมครับหลายคนบอกแต่ไทยทำอะไรก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่เกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ไม่เกี่ยวกับอะไร
ครับ
พี่ใหญ่โดนัลด์ทรัมป์มันบังคับเราไว้บีบเอาไว้ไงเราขยับอะไรก็ไม่ได้ท่าน
ก็ผมนึงบอกไงว่าคุณเป็นผู้นำประเทศนี้ซึ่งมันอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจสองขั้วในโลกเนี้ยคุณต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้
จะเทน้ำหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้
ก็คือเอาง่ายๆว่าวันนี้ช้างมันจะชนกันเนี่ย คุณแม่งกวางน้อยอ่ะ คุณต้องหาวิธีให้ได้อ่ะว่าทำไงไม่ให้ช้างสองตัวเขามากระทืบคุณอ่ะ
เอาแต่ถ้าที่เห็นนะ
ครับ
ช้างตัวที่หนึ่งช้างหัวทอง
ครับ
อาจจะคุ้มดีคุ้มร้ายบ้าง
ครับ
ช้างโดนัลด์ทรัมป์มันมีทั้ง
ครับ
ภาษีการค้า
ครับ
มันมีทั้งเรื่องของสแกมเมอร์
ครับ
มันมีทั้งเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
ส่วนช้างมังกรยังไม่ได้คำรามเลยยังไงเราก็ต้องยอมไอ้ช้างหัวทองนี้ก่อนเปล่าท่าน
ครับ ไม่หรอกครับเพราะว่าเราต้องแบบนี้ประเทศเรามันจะอยู่ได้มันมีสองอย่างคือเศรษฐกิจกับความมั่นคง คุณต้น เพราะฉะนั้นคุณต้นจะต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ระหว่างมหาอำนาจสองขั้วซึ่งมันมีวิธีคุณต้นเชื่อผมดิ ประเทศไทยเราก็รอดมาตลอดแต่สงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง แต่ว่ามันผู้นำเนี่ยมันจะต้องแบบมีไหวพริบปฏิภาณมีการประมาณการที่แม่นยำมีการปรับแผนแล้วก็กล้าตัดสินใจคุณต้น
อ่า ฮะ
แต่มันไม่ใช่มาหน่อมแนมแบบนี้ หรือดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดทะลุทลาดแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นถามต่อเลยกันแล้วกัน
ครับ
4ข้อที่ตอนเนี้ย เหมือนกับทั้งค้ำคอเราค้ำคอเขมรภายใต้การเป็นสักขีพยานของทรัมป์กับอันวาเนี่ยนะเขมรเนี่ยตั้งท่าเบี้ยวตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
ครับ ครับ
ตกลงเราไม่เอาเลยได้ไหม
ก็พี่ผมบอกไงถ้ามันไม่ถอนทหารมันไม่กู้ระเบิดมันไม่ปราบสแกมเมอร์เราก็ประกาศยกเลิกได้
ไม่สนใจแล้ว เอาแต่เขาก็ถอนนะเขาก็ถอนให้เห็นนะ
ไม่แต่มันถอนแบบไม่เต็มสูบแบบที่มันพูดไง
มันถอนแบบหลอกเด็กอะใช่ไหมถอนแบบปาหีอย่างนั้นป่ะ
ใช่ ถูกครับก็เราสามารถที่จะให้เหตุผลแล้วก็ถอนปฏิญญานี้ได้
เราก็ไปบอกทรัมป์สิใช่ไหม
ไม่ต้องบอกแล้วครับทรัมป์เนี่ยมันไม่สนใจแล้วเพราะมันได้
อ๋อไม่ต้องบอกเลย
MOU Rare Earth กับข้อตกลงการค้าไปแล้วทรัมป์มันไม่สนหรอก
อ๋อนี่คือตอนนี้คือทรัมป์เนี่ยพูดง่ายๆพอมันลุกจากโต๊ะนั้นมันสะบัดตูดไปเลย
ก็ทรัมป์เขาบอกว่าเนี่ยค่าจ้างกูอ่ะ
โทษไม่ใช่มันขออภัย
เนี่ยค่าจ้างเขาอ่ะ
ค่าปรากฏตัว
ถูก ก็ทำมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าจะสันติภาพสันติเพิ่มอะไรเขาสนใจว่าเอาแล้วกูได้ rare earth ไปแล้ว
โอ้โห
สองเนี่ยได้ขายเครื่องบินไป80ลำ ขายไอ้อะไรนะน้ำมันกับก๊าซขาย
LNG อะไรพวกนั้นน่ะ
ใช่แล้วก็ขายไอ้กากถั่วเหลืองกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
เนื้อวัวอีกต่างหาก
เนื้อวัวที่แบบว่าต้องเขาจะใช้เนื้อเร่ง เนื้อแดงอะไรเขาคือเราต้องขายแล้วรถยนต์ที่สหรัฐต้องส่งมาขายอีกสหรัฐได้กำไรอื้อซ่ารอบนี้ที่มาเนี่ย
สารเร่งเนื้อแดง แล้วเราก็เป็นชาติที่ขาดทุนด้วย
ปนปี้
เพราะเขมรมันไม่มีอะไรที่จะให้ทรัมป์ได้อะไรเลย
ถูก ก็นี่ไงครับก็ผมถึงบอกว่าการดำเนินนโยบายทางการทูตเราผิดหมด
โอ้เอาล่ะคุณผู้ชมการดำเนินนโยบายทางการทูตเราผิดหมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามา
ครับ
ดังนั้นท่าทีเขมรทั้งเรื่องตาควายทั้งเรื่องคันนาทั้งเรื่องกู้ระเบิดมันก็จะทำแบบนี้กับเราไปเรื่อยๆ
ครับ ถูก
จนกว่าเราจะตบกระบาลให้ได้
ก็มันละเมิดเมื่อไหร่มันก็โยนเข้าประชุม
นะครับเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียวครับ